ก่อนที่เราจะไปขายสินค้าเนี่ยนะคะ เราก็ต้องรู้จักสินค้ากันก่อนถูกต้องไหมคะ เอาง่ายๆเหมือนเราเป็นเซลล์ทั่วไปเนี่ย ก่อนที่เราจะทำอะไรก็แล้วแต่เราต้องรู้ก่อนว่าเราจะขายอะไรถูกไหมคะ สินค้าของเราก็คือการบริหารความเสี่ยงภัย จากผู้เอาประกันไปสู่ผู้รับประกัน โดยที่ผู้เอาประกันทำหนังสือ สัญญาหรือกรมธรรม์ไว้กับบริษัทรับประกัน โดยที่บริษัทรับประกันจะคุ้มครองตามวงเงินของผู้เอาประกันที่ทำไว้นั่นเองนะคะ หรือถ้าอธิบายง่ายๆอีกอย่างหนึ่งก็คือสินค้าทางการเงินที่จะสร้างวินัยให้กับตัวคุณ โดยมีความคุ้มครองด้วย และเป็นสินทรัพย์ให้กับครอบครัวทันทีกรณีที่เกิดเหตุไม่คาดฝัน และถ้ายังไม่เข้าใจอีก อ่ะ ง่ายสุด เจ็บเขาช่วย ป่วยเขาให้ ตายเขาจ่าย สบายเขาคืน และถ้าอายุยืนก็มีเงินใช้จ้า ถ้าอธิบายแบบนี้สินค้าคิดว่ามันมีความสำคัญไหมคะ และถ้าอธิบายแบบนี้คิดว่าสินค้ามีความสำคัญไหมล่ะคะ และสินค้าพวกนี้ยังเป็นสินค้าที่ไม่จำเป็นอยู่ไหมคะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องซื้อค่ะ ไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมีความคุ้มครองค่ะ ไม่จำเป็นเลยค่ะ ที่จะต้องเก็บออม และไม่จำเป็นเลยที่จะต้องมี จริงหรอ ใครบ้างที่ควรที่จะมีสินค้าอันนี้ ถ้าอยากมาเป็นตัวแทนหรืออยากรู้จักสินค้าให้มากขึ้น ก็อย่าลืมติดต่อทางยุ้ยได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง LINE ช่องทาง Facebook หรือว่าถ้าใจร้อนมากๆนักนะคะ ก็สามารถโทรได้ตามนี้ได้เลยนะคะ